โอเคครับสวัสดีครับเพราะว่าผมศิรสิทธิ์ซี วันนี้ผมก็จะมาเล่น ARESANEL เหมือนเดิม ผมชอบติดเกมนี้แหละมา ส่วนคลิปหน้าผมก็จะมาทำสอนอีเวนต์นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ผมมีชุดบิ๊กฟุต เอามันเอามาจากดินแดนเนี่ยครับด่านนี้แหละเฮ้ย เพราะงั้นคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะสอนนะ เรามาเล่นปกติดีกว่า ทุกคนดูด้านบนสิครับมีคนมีโดมินอสโอ้ รวยแน่เลย ดูสิครับนี่ที่แรก17โอ้ย คนเห็นคนใส่โดมินัสผมเห็นน้อยมาก อ้าวตายอะไรกันวะเนี่ย โอเค ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ไม่น่ามาโผล่ตรงนี้เลย อย่างนี้อยู่เสียเดียวกับคนโดมินัสดีกว่า คนที่ มีหมวกโดมินัสดีกว่า จะเห็นว่าเสียงแหบหน่อย อุ้ยคนกันเอา ชื่อต่างแดนบูชาน่ารวย ยิง ยิงรัวๆยิงรัวๆ MG42 โอ้ยนั่นคนเอา โอ้ยยังไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเกิดใหม่ทางนู้น จะได้เตรียมตัวทัน โอ้ยแม็กหมดแม็กหมดเปลี่ยนแม็กช้ามาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนกลก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชม กระทะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาตั้งเป้าหมายที่ skin ปืนผมต้องได้แหละ skin ปืน skin ปืน ARESANEL ก็คือเอเลี่ยนผมอยากได้มันดัง มันยอดฮิตที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเจอมา ผมอยากได้เพื่อนผมมีมันหมดแล้ว เนี่ยครับ ลายสีฟ้าๆนี้ก็เป็น skin ปืนเนี่ยแต่ผมไม่มี ประเด็นนี่เลย ถามว่ามันราคาเท่าไหร่กล่องนั้น 2,500 ผมต้องฟาร์มกี่รอบเนี่ย ถ้างั้นคลิปนี้ผมจะไม่เปิดผมจะเปิดพวกอาวุธนี่พวก ไออาวุธ กระทะ ไม้เบสบอล อยากได้ดาบคาตานะ ย่ายี่อ้าว โอ้ย ตั้งสติด่านนี้ไม่ค่อยชอบมันเล็กเกิน เลข5ถ้าเป็นอะไรวะ โอ้ยเต้น โอเค ได้อะไรดีเนาะ ได้นี่ก่อน นี่ โอเคท่านผู้ชม เบาเสียงหน่อย เฮ้ย500ซื้ออะไรดีอะ อยากซื้ออะผมเปลี่ยนค่าตาย ท่าอะไรดีที่สุดท่านี้ เอาท่านี้ดีกว่าประตูดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา เพราะว่าเอฟเฟกต์คือแบบ สมมุติว่าถ้ามีเอฟเฟกต์เราลงประตูไปนรกคืออะไรที่ดีมาก โอ้ไอ้นี่โปเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่โปผมพูดประชด ผมมีที่ดักเนียนๆย่อยๆกระโดดยิง2 นัด ไอโดมินัสโป แกเป็นโปหรือเปล่า ปืนกล ในนี้มีแต่คนมี Robux ทั้งนั้นเลยผมก็มี ยังหล่อ อุ้ยเปลี่ยนไม่ทันไวอ่ะ อุ้ยปืนกลอีกแล้วผมชอบปืนกลมากกว่าปืนยิงช้าอ้าว อีนี่ก็ยังคิว ดิดเลิฟ เอาไม่เห็นในตาบอด โอ้ย ถ้าคนนี้ตายผมน่าจะได้ปืน นี่ผมรู้ยังไงเพราะว่าถ้าเราฆ่าไป99แล้วไอ้นั่นยังไม่ตายถ้ามีคนอื่นฆ่าไปแล้ว-1เราก็ได้ปืนแอะ เพราะว่าเราฆ่า เลือด ลดเยอะที่สุดไง นึกว่าคน ตกใจหมดอุ้ย เมาส์มีปัญหา อู้ก็มาดิอ่ะ ขนาดคนไม่มี Robux ยังเทพทู ไม่มี Robux ก็ต้องเทพทูคำปฏิญาณ ทำไมผมสมได้แต่ปืนพก P2 แล้วมัน อยากเจอผมอยากท้ากับโดมินัสมากเลย ผมไม่เคยท้าเลย ในตัวโดมินัสเนี่ยผมไม่เห็นเลย ผมอยู่สีแดงซะด้วย โดมินัส อุ้ย ไม่เห็นกู อุ๊ยอุ๊ย เข้าร้อย อุ้ยผมเห็นบันได ปีนได้ไหม น่าจะ ไม่ได้แล้วครับ เจ็บมือ สักครู่ มีแต่คนแย่งคิวอะไรวะ อุ้ยเนี่ย โดมินัส มาท้าเหรอ ก็มาเลยครับ ก็มันหล่อ อันที่ห้า กด <laughs> เฮ้ย มันชื่อวีซ่านี่เองเหรอ ด่านนี้มันมีอีเวนต์กบแต่ต้องให้เพื่อนช่วย ผมลองดูก็แล้วกันเผื่อจะได้ skin กบ skin กบ อ้าว bug หรือเปล่าผมเดินด้านหลัง500ผมจะเลือกอะไรดี อันนี้ไม่คุ้ม ผมอยากให้มี ไอที่มันประกาศมากเลยท่านั้นท่าเต้นนั้น ทักษะการโดดยิงของ ตรู ยัดแม่ เราไม่เห็นอีก อุ้ยอุ้ย แป๊บเดียวสี่แซงไอโดมินัสกระจอกนี่ อ้าว อุ้ยโดมินัสอยู่สีเดียวกับผมเลยอย่างชอบ ดีนะที่พวกนายเลือกฝั่งเรา เฮ้ยอันนี้996 96 96เลือดแทบไม่ลดเอ้ยเลือดแทบไม่ลดโอ้ยว้าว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  M1412 แสบหูมาก อุ้ยท่าจรวดผมอยากได้อ่ะ ถามว่าผมอยากได้ท่าจรวดเหรอใช่ ท่าตายจรวดมันดู แอปพีก อ้าวยังไม่ได้กดเต้นอ้าว ก็สีฟ้าไง เล็ง อุ้ยบิ๊กฟุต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  ไอพวกกระโปงนี่นะกันหมดโอ้ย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  โอ้ไม่เห็นตาถั่ว พวกตาถั่วผมไม่ชอบ โอ้ยเดินไม่ได้ คอมมีปัญหาทุกทีอะ โอ้ยมันใช้ปืนอะไรอะเมื่อกี้ไม่ทันดู ปัจเจไม่เป็นไรเราได้ปืนนั่น นี่ปืนนี้อีกแล้วชอบมาก อุ้ยค่าส่งนัดด่วน ปืน infinite ผมต้องปีนบันไดให้ได้ อุยามันใช้อะไรบ้างอ่ะ อุ้ย11ไม่เป็นไร โอ้โปรเหรอโปรเหรอโปรเหรอ ผมมีวิธีเอาโอ้ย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 มันอยู่ไหนอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย